อ่าใช่ไหม
ใช่
ผมเห็นพี่ตีบ่อยๆที่มหาลัย
อ๋อครับเห็นที่ไหนครับ เฮ้ยเหรอ
ที่มอสวไงพี่
อ๋อจริงเหรอ
เฮ้ยรีบรีบดูนะเดี๋ยวตีไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
พี่ตีกันป่ะพี่ตีวะ
พี่ตีพี่ตีไม่มาเรียนเลยอ่ะ
ฮะ
พี่เข้ามาเรียนเลยอ่ะ
ใช่
ไปไปแต่ไม่เจอ
ทีเลย
คณะคณะคณะ
ศิลปกรรมพี่ศิลปกรรม
อ๋อศิลปกรรมเหรอเอกเอกอะไร
การแสดง
เอ้า
จริง
เขาเห็นพี่แกไม่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้เข้าเรียน
เอ้า
เห็นพี่ตอนสอบไหม
อ๋อ
ไอ้แฟนคลับพี่เขาเยอะไป
ไม่ยังดียังดียังดีที่เห็นตอนสอบ ต้องต้องถามอ่ะถามตีต้องถาม ว่าน้อง ว่าน้องเขาเรียนที่ไหน
ปีนี้ซื้อไทรอัมอ่ะไทรอัม
คิงดอม
เดี๋ยวรอสักปี
ไม่ได้ยินด้วยไม่ได้ยินเล่นมุกด้วย
คิงดอมได้ยินอยู่เราพยายามเบลอไง
อะไรอะไรอะไร
อะไร S ตำรวจมันรู้ไงว่าไอ้คันไหนมันเป็น
ไม่ไม่
เออแปดหมื่น แล้วซื้อเท่าไหร่
เอ่อก็ประมาณเจ็ดเจ็ดปีประมาณสองพัน
แสนห้าเพิ่ม เก้าหมื่นบาทได้ พี อาร์ เลย ขอชอบชอบตรงนั้นเลย แท็กซี่ หกแสนไหมลุย
ต่ำกันไปเยอะเลย เออแปดหมื่นไม่ขึ้นไปหกแสน
ไม่แต่มันแบบมันใหม่แล้วแต่มันเป็นคลาสสิก
แต่มันกี่ซีซี
เก้าร้อย เออแต่หกร้อยก็สุดแล้วล่ะจริงๆแล้ววันก่อนไม่สบายตกใจ
เหรอ
แบบเลี้ยว บิดใส่เข้าไปในโค้งไม่สะบัด ตกใจมากเขาแม่งคว่ำยุ่ง
มอไซค์
มอไซค์
ไม่ไม้ปัด
เออใช่อยู่ดีปัดเฉยเลย แต่ขี่ไปบ่อยๆนะหกร้อยก็เบื่อ
อยากจะได้
เออแต่ว่าแต่ว่าเวลาเข้าโค้งหรือว่าออกโค้ง พวกที่ขี่เขาบอกเฮ้ยขี่หกร้อยห้าสิบก็พอแล้วเพราะว่า มันคือได้ใช้ performance ของมันจริงๆไม่งั้น ซื้อมาเครื่องพังอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้ มันมาเกะกะ
มันจะใหญ่แล้ว เอสอาร์เป็นสองแสน
เออเออเออ
ร้อยสิบเอง
เฮ้ยแต่มันก็มันก็เฮ้ยเราเคยแบบเห็นคนขี่เร็วๆมันก็เร็วมากเหมือนกันนะ
ไม่เกินสองพัน ตึงแล้วไง
ลมตีนะ
อะไรคะ โดพี่ภูมิใจมากเลยนะอีฟอะพยายามโทรเล่น เล่นเล่นเกมจะไปเล่นเขาคนเดียว
เพราะว่ามีสุขภาพ
อะไรนะ ไม่ได้มาครับไม่ได้สุมาครับ ไอ้สุหรือพี่วามาครับ
ยี่สิบวิค่ะ
เอาไปเจอมา
โจ
โจหมด
หมดเลยวะ
แปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ไปค่ะ
กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่กับ สี่ ศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ นะฮะ Academy Fantasia ที่มากับ เอ เอฟ Comedy Show Must Go On นะครับ เป็นโชว์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่มีการผสมผสานกันระหว่างคอนเสิร์ต เพราะว่าอันนี้แน่นอนนะครับ มาจากบ้าน เอ เอฟ เนี่ยต้องมีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเอามาบวกกับเรื่องของละครเวที
ละคร อืม
ใช่ไหมฮะ เรียนศิลปกรรมอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ละครเวทีมันใช้ศาสตร์อะไร
โอ้โหหนักเลย ก็มีเรื่องการพูดแบบว่าการร้องเพลงแบบว่าแบบว่าออกเสียงแบบดราม่าแบบว่าร้องลากยาวอะไรอย่างงี้ก็คือ
อ๋อ เห็นไหม
ที่สำคัญคือเด็กวัยรุ่นอย่างพีเนี่ยมีปัญหาพูดจาไม่ชัด
ทำไมอ่ะ เออ
ใช่มันมีปัญหาตรงนี้
อย่างนี้ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักนะ เพราะว่าเอ่อในบ้าน เอ เอฟ ก็มีวัยรุ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ ยกเว้นคุณโจนะ
ว่าจุดนี้ก็เรียกว่า ถามนี่เลยถามคนนี้ดีกว่าครับ
อ่ะคุณตีคุณตี
ครับผม
อ่า
รุ่นพี่ไงรุ่นพี่รุ่นน้องไง
เออ
ที่เดียวกันเรียน
เจอ
ศิลปกรรมเหมือนกัน
ด้วยกัน
เจอพี่ตีบ่อยๆครับเจอพี่
เฮ้ย
ศิลปกรรม
ตีบ่อย
งั้น
เหมือนกัน
งั้นเรียนหนักๆนะ
ๆใช่ครับ
จะได้เก่งเหมือนพี่เขา
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบบอกไปแล้วบอกว่ารีบๆเจอเขาเยอะ
นี่พี่ฟังพี่ฟังประวัติพี่ตีมาผอเรียกไปคุยเลย
เออ ทำไม จริงป่ะ
จริง
ว่า
นี่คุณต้องทำงานต้องเหมือนพี่ตีเขานะ
อ๋อเหรอ
พี่ตีเขาอยู่ที่นี่มาที่นี่มาอะไรมาเขาขับรถไปกลับตลอดเวลาเลยนะ
เออ อ๋อเหรอ
สู้ๆนะดูพี่ตีเขาเป็นตัวอย่าง
อ่าวันนี้เป็นตัวอย่างของน้องๆเนาะ
อ๋อ ตกไปคำนึงก็บอกอย่าดูพี่ตี
ๆตกคำว่าอย่า
ตกคำว่าอย่ามา
ว่าอย่างนั้นยังไงครับยังไงต้องทำยังไง
เป็นยังไงยากไหมยากไหมต้องมีการซ้อมอะไรแบบว่าอย่างเอ่อพลังในการที่เราจะต้องแสดงออกมาในละครเวทีอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ครับคือคือละครเวทีนี่ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันสดไงครับคือมัน
นี่คนนี้
คือมันห้ามพลาดไงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นละครทีวีทั่วไปเนี่ยมันก็จะเอ้ย
อืม
เทคได้
พลาดก็เทคได้
อืม
แต่นี่คือพลาดแล้วพลาดเลยนะ
อ่า
แล้วยิ่งงวดนี้เนี่ยมันมีแค่สองรอบนะ
ครับผม
นี่ไงคนคนที่เล่นครับไม่ใช่หวยครับผม
นี่หวยเหรอคะ งวดนี้
งวดนี้งวดนี้
สวัสดี
เฮ้ย
คราวนี้
นายนายอย่าขัดน้องเขาสิ
อ่า
ขอโทษขอโทษ
อ่า จริงไหมครับ
ครับผมงวดนี้มันมีสองรอบครับ
เห็นว่าน้องเขาลืมแล้วเนี่ย
เออ
งวดนี้มันมีสองรอบ
อ่าสำหรับ
มีแค่สองรอบ
อ่าครั้งเนี้ยมีสองรอบนะแล้วยิ่งผมกับพี่อ่านกับพี่ประชาก็เล่นคนละรอบ
ครับ
พลาดแล้วพลาดเลยนะ
จริงจริง
เออ
คือต้องแบบมีสมาธิในการซ้อมมากๆ
จริง ค่ะ
ครับผม
แล้วก็คือมันเหมือนกับอันนี้มันเหมือนเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วย
อืมแล้วยิ่งคิวตลกเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางคนจะรู้สึกว่ามันไม่เห็นต้องซ้อมเลยค่ะอย่างคนที่เป็นคนตลกตลกอยู่ไอ้พี่โจพี่โจอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วยิ่งถ้าจะส่งมุกมากๆต้องยิ่งซ้อมเยอะ
อืม อ่า ครับ ใช่จริงอันนี้มีหลายคนเนี่ยชอบคิดผิดๆนะ
ๆค่ะ
คือแบบว่าเล่นตลกแล้วแบบว่าปล่อยปล่อยไม่ปล่อยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปสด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 มุกหมดนะอ่าเตรียมตัวนี่โอ้โหยิงกันปุ้งปังปุ้งปังเลย
แฟนคลับเหรอครับเจ ปังเลย
นี่เป็นไงล่ะคนนี้
ก็
เสียงสั่นเข้ามา
เป็นไงล่ะ
มา
บอกพี่สามเชิญตัวไปแล้ว
มานิ่งๆมานิ่ง
ตามนะ
น้องธรรมชาติ
ๆน้องก็ทำได้ทุกอย่างจริงๆเลยฮะ
ชอบตรงที่จังหวะเป็นของตัวเอง
ใช่นี่
ปังปังเลย
ปังปัง
ติดร่วมสถาบัน
เออเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากนะเรียนที่ไหนนะครับเรียนที่ไหนนะครับ
มสวครับ
โอเค
เทาแดงครับพี่เจรู้จักเปล่า
อะไรนะ
เทาแดง
รู้จักรู้จักใช่เคยไปกิน
ไปไปไปแถวไหนบ่อย
ไปประสานมิตรบ่อยอ่าโอเคกลับมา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 เดี๋ยวจะเลยเถิดนะฮะแล้วคุณพัชชาเป็นยังไง ก็เล่นรอบเดียวเหมือนคุณตี
จริงค่ะ
ครับผมต้องมีการเตรียมตัวหนักกว่าคนที่เล่นสองรอบไหมเพราะว่าคนที่เล่นสองรอบเนี่ยนะเขาผิดรอบหนึ่งแก้ตัวรอบหนึ่งนะ
เตรียมตัวหนักไหมมันมัน
ผมชอบตรงที่ว่าเขาผิดรอบหนึ่งเขาแก้ตัวรอบหนึ่งนะคือผิดชัวร์ คือไม่ใช่อย่างนั้นสิถ้าเกิดเล่นสองรอบก็ต้องก็ต้องดีทั้งสองรอบสิ
ก็รอคุณแก้อยู่นี่แหละคุณโจ
เออก็อยู่ดีเมื่อกี้พัชชาจะตอบแล้วเอาเอาพัชชาตอบกัน
จริงๆแล้วมันต้องไม่ผิดนะ
เออ
แล้วก็อย่างอย่างอย่างหนักไหมมันจะหนักกันคนละแบบค่ะคืออย่างคนที่เล่นสองรอบเนี่ยก็จะต้องซ้อมเยอะกว่า
อืม
เพราะว่าก็จะมีบทบาทต่างกันไป อย่างพันเนี่ยเล่นก็เล่นเป็นเป็นศิลปินที่เล่นในคอนเสิร์ตเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องซ้อมอย่างที่บอกคืออดกลั้นนิดนึง
อื
เพราะว่า
ห้ามขำใช่ไหมเพราะว่ามุกที่เขายิงกันมาตักรอบแรกหรือว่าเอ่อที่เขาซ้อมกันมา
ใช่
ใช่
เราไม่ได้มีส่วนตรงนั้น แต่ว่าเราไปแสดงคอนเสิร์ต เพราะฉะนั้นก็ต้องอดกลั้น
ค่ะ
ไอ้ความขำ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆ ผมว่าเขาน่าจะปล่อยไหลนะพี่สั่งเขาดุขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อจริงๆแล้วบางทีอาจจะต้องโฟกัสบ้างนิดหน่อยครับ
อืม
มันเหมือนกับว่าบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าบางครั้งเคยมีโอกาสเคยเห็นไหมครับเวลาคนที่ขำแล้วแล้วหลุดขำแล้วแบบยังขำอยู่
เราเราไปต่อไม่ได้
เออยังขำแล้วยังไปต่อไม่ได้บางทีมันก็ทำให้จบโชว์ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ต้อง
อันนี้ก็ต้องมีการอดกลั้นซึ่งยากมากนะขอบอกนะ ยากจริงๆ ผมแค่จัดรายการกับวีเจภูมินะฮะ
ครับ
เวลาพี่เขาปล่อยบุ๊กแบบแบบปล่อยแบบไม่ยั้งอ่ะผมก็แย่เหมือนกันนะฮะใช่แล้วก็โชว์ก็เจ๊งครับเจ๊ง
ใช่ เฮ้ยเขาต้องกลับมาได้สิ
แล้วเจ๊งเพราะผมอะนะฮะไม่ช่วยน้องไงเออแล้วคุณซานิล่ะครับ มีการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างตอนนี้ซ้อมถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ละ
สักตอนตอนนี้เพลงเพลงที่แต่งใหม่ขึ้นมาเพื่อเพื่อเอ่อไอโชว์เนี้ยค่ะ
อืม
ก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีได้แบบไปโปรโมทแล้วเรียบร้อยชื่อเพลงว่า Facebook
ครับ
นะคะก็ซ้อมไปได้ระดับคืออย่างอย่างที่บอกโชว์เนี้ยจะต้องใช้เครื่องดนตรี แต่ว่าเครื่องดนตรีที่จะใช้ก็คือเป็นพวก iPad
ครับผม
ค่ะก็เล่นเล่นตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ระดับ
ตอนนี้ก็เก็บตังค์ซื้อ iPad กันอยู่
ใช่
โอ้ซื้อสดด้วยนะ
แล้วเป็นเพลงพิเศษในคอนเสิร์ตนี้
จริงป่ะ
ครับตอนนี้
แล้วทำไมถึงดึงเอา iPad มาเป็นพระเอก
เอามันจะมี
มันจะมีโปรแกรมที่แบบเป็นเครื่องดนตรี
เหรอ
ที่เขากำลังฮิตฮิตกันตอนนี้ไงคะตอนตอนนี้คะ
พี่แบบว่า
คือผม
คนน่ะ
ไม่
ปังปังเลย
ไม่
เจ็ดคนน่ะโอ้โหฮอตจะตายพี่เจพลาดได้ไง
คือถ้าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ห่างไกลตัวผม
ผู้หญิงน่ารักพี่เจ
จริงป่ะ
เริ่มใกล้ตัวเข้ามาแล้วอย่างนี้ถูกต้องเออถ้าทำอย่างนี้เราถูกต้องเลย
กดกดเสียกด
ชอบจังหวะเขาไหมล่ะ
นี่
ดีมากเลยครับปังปังผู้หญิงเยอะพี่เจไปดูสิพี่เจขอบคุณมากเลยปีเตอร์
ไม่เราต้องบอกว่าเล่นยิ่ง ยิ่งเล่นสองรอบยิ่งลำบากเพราะว่าต้องบอกว่าคนที่มาดูเนี่ยเขาก็ต้องมาดูสองรอบแน่นอนเพราะว่าศิลปินแต่ละคนก็คือต่างผลัดกันมาเล่น
อืม ครับผม
คนคนนึงอาจจะอยากดูพัชชารอบนึงอีกคนนึงอาจจะอยากดูปุ้ยฝ้ายอีกรอบนึงหรืออะไรก็แล้วแต่และยิ่งสองรอบเนี่ยไอ้มุกมุกเราที่เล่นเนี่ยคืออาจจะเป็นมุกจากเดิมแต่เราอาจจะมีพลิกแพลงนิดนึงถ้าเกิดรอบแรกเล่นเล่นไปแล้ว
อืม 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 อืม
ฮาไปแล้วรอบสองลำบากแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวเขารู้แล้ว
อันนี้
เอางั้น
เขาจะรู้
อันนี้จริง
งั้นงั้น
ก่อน
นะ
งั้นรอบงั้นรอบแรกก็อย่าเล่นฮา
เออ เออ
โอ้ยคิดดีจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กศิลปกรรมมสวเป็นอย่างนี้นี่เองจังหวะดีมาก
แต่หนูว่าอยู่มสวไม่เห็นเป็นเหมือนพวกนี้เลย
โอเคนี่มีหยิกขากันแล้วนะฮะ
นี่ผมผมไปไม่เป็นเลย โอ้ตีเอ้ย